ง่วง ง่วงแบบไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปส่งเข้านอนนะ จะนอนรอตรงนี้ก็ได้ ดูทีวีไปเลยไม่ต้องสนใจ แต่ว่าง่วงมากๆอะ ง่วงแล้วก็หนาวด้วย แต่ไม่เป็นไรโอ้ยปวดหลัง ละครเมื่อไหร่จะจบอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ รอให้จบก่อนก็ได้ไม่เป็นไร รอได้ แต่แบบว่าง่วงอะ ง่วงแล้ว ไปนอนด้วยกันได้ไหม